สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์ทวีทรัพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องออเด ผมอายุเจ็ดขวบครับ ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งครับ ผมอยู่โรงเรียนอนุบาลพันทิพย์ วันนี้ผมจะมาอ่านคำวิชาภาษาไทยครับ ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พ่อปลูกข้าวโพดที่สวนหลังบ้าน แม่และฉันใส่บาตรตอนเช้า น้องชอบดื่มนมทุกวัน อีกาตัวดำจิกหนอนบนต้นไม้ คุณยายซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ฉัน ฉันช่วยครูทำความสะอาดห้องเรียน พี่เล่นฟุตบอลตอนเย็นทุกวัน เมืองไทยมีผลไม้สดมากมาย แม่ไก่ออกไข่ให้ฉันทุกวัน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย